ทำให้คนหมดใจเนี่ยโหยหาคุณอีกครั้ง คนเราอยากรู้สึกว่าถ้าฉันต้องแลกเวลาทั้งชีวิตในการอยู่กับใครสักคนหนึ่ง เขาต้องมั่นใจว่าคนคนนี้ คือรางวัลชีวิตที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์จะอยู่ได้ยืนยาวนะครับสิ่งที่หล่อเลี้ยงได้มันคือความพิเศษในทุกๆวันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกวันเป็นวันที่น่าเบื่อนั่นหมายความว่าความรักของคุณกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด ครูคมบอกได้เลยครับ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาเทคนิคจากในข้อหนึ่งไปใช้ สุดท้ายแล้วรักของคุณจะสิ้นสุด มันก็เข้าตำราเลยในการบอกว่าเนี่ยคนหมดใจนะครับรักให้ตายก็ไปอยู่ดีต่างๆพวกนี้เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ได้พลิกให้เขาคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณไม่ได้ทำให้เขาคิดว่าเราคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต มันจะมีสามวิธีการ กระตุ้นสมองแฟนให้มองว่าเราคือของขวัญในชีวิต แต่ เทคนิคนี้ครูคมอยากให้คุณเอาไปใช้ในทางที่ไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรมนะครับใช้ในทางที่ถูกที่ควร มีสามอย่าง ถ้าคุณทำแล้วคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นของขวัญ หนึ่งครับ การใส่ใจสุขภาพของเขา เป็นหวัดก็หายามาให้ไอนิดๆหน่อยๆนะครับก็พยายามถามไถ่ถึงสุขภาพจากการศึกษาพบว่าสมองของมนุษย์เนี่ยมันมี nature อย่างหนึ่งคือต้องการปกป้องตัวเองอยู่ตลอดเวลาเมื่อมันรู้สึกว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาปกป้องร่างกายของของตัวมันเองมันจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นมิตรมากที่สุด และจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากที่สุดรู้สึกผูกพันรู้สึกว่าคนคนนี้เป็น safe zone มากที่สุดแม้ว่าเรื่องอื่นสามร้อยหกสิบองศาเขาไม่ดีเลยแต่ถ้าเรื่องนี้ สมอง sense ได้ว่าคุณพยายามใส่ใจสุขภาพเขาอยู่ตลอดเวลา เวลาที่คุณจากกันมันจะมีสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าออกซิโทซินออกมาทำงาน คือทำให้คนคนนั้นรู้สึกคิดถึงคุณแบบหยุดไม่ได้ครับเพราะงั้นเนี่ย อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์คิดว่าเป็นของขวัญ จะพยายามยื้อสุดชีวิตครับ สองครับ การสร้างความประทับใจ เพียงเล็กน้อย เอาน้ำให้หนึ่งขวดนะครับหิวไหมเดี๋ยวลองเอาน้ำให้เดี๋ยวนู่นนี่นั่นทำแค่เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะฉันมีปากกาด้ามหนึ่งนะครับพิเศษนะครับผูกโบให้นิดๆหน่อยๆก็พอนะครับห้าบาทสิบบาทแต่สิ่งนี้จะทำให้สมองรู้สึกว่า คุณเป็นคนใส่ใจเขามากที่สุด สามครับเป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านการเงิน สิ่งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ มั่นคงไม่ได้หมายความว่าเปย์ให้ให้เงินเข้าไปนะแต่มีความที่ ไม่จำเป็นที่เขาจะต้องมา support เรื่องการเงินกับเรา ถ้าคุณมีคุณสมบัติอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำให้คนรู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดถามว่าการเงินเกี่ยวยังไงเพราะทุกๆวันคนมันจะทำงานหาเงินและมันมีความกังวลแต่การเงินแต่ถ้าเขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตแล้วคุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินมันจะทำให้คนอุ่นใจเมื่ออุ่นใจจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับแม้ว่าคุณไม่ได้ support การเงินแต่เขาจะรู้สึกว่าเป็น safe zone ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เฮ้ยนะครับมีเงินถุงเงินถังนะครับทรัพย์สินสริงคารที่มันโอ้รวยล้นฟ้า มีวิธีการไหนอีกบ้างอะ ในการทำให้คนคิดว่าหนูเป็นของขวัญ หรือคิดว่าผมเป็นของขวัญอยากได้ไหม ถ้าสามข้อนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับเคสที่คุณเจออยู่ตอนนี้ ครูคมมีสี่สิบแปดวิธี ที่ทำให้คนคิดว่าคุณเป็นของขวัญใครอยากได้ สี่สิบข้อไม่ใช่สี่สิบแปดข้อนะครับสี่สิบข้อ ทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญเอางี้ครับ สี่สิบข้อทำให้แฟนมองว่าเราเป็นของขวัญชีวิตครับ ให้พิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับเดี๋ยว บอทนะครับจะส่งให้เข้าไปในแชทครับ ซึ่งเราจะจำกัดและจะบอกว่า ในหลายๆคลาสของต่างประเทศก็ไม่มีไม่มีเอามาเปิดสอนฟรีครับ นี่คือที่แรกและที่เดียวของเมืองไทยที่เอามาให้คุณทั้งหมดเลยครับ แล้วให้ฟรีครับเพราะเนื่องจากว่าครูคมต้องการลดสถิติการหย่าร้างของเมืองไทยให้ได้มากที่สุดนะครับพิมพ์คำว่ารางวัลแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งครับใครทันคือทันไม่ทันก็คือหมดครับนะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่าห้าร้อยเก้าสิบท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหนึ่งเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับจะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับหรือ แอดอันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ